น้องคนหนึ่งอันนี้ก็น่าสงสารน้องเหมือนกันน้องณภัสสรครับคุณผู้ชมฮะน้องเป็นนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพหนองหานแล้วน้องไปฝึกงานที่ปทุมธานีปรากฏว่าน้องหายตัวไปตั้งแต่วันที่หนึ่ง หนึ่งพฤษภาโดยมันมีภาพว่าน้องเนี่ยเรียกรถแท็กซี่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะจากหอพักแล้วก็หายตัวไปเลยสุดท้ายคุณผู้ชมครับไปพบว่าน้องเสียชีวิตใช่ไหม
ใช่ฮะ
เสียชีวิตที่ไหนนะไอซ์
ก็คือไปเจอร่างของน้องเนี่ยอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาแถวแถวพระรามสามฮะ
โดยเบื้องต้นก็คือพื้นที่ของปทุมธานีนะฮะโดยล่าสุดเนี่ยเออไม่แน่ใจมีภาพครอบครัวน้องเอาลองขึ้นอินเสิร์ตมาหน่อยสิฮะ โดยหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้ ทีมงานตัดภาพไปที่โรงพยาบาลศิริราชเลยก็ได้นะฮะ วันนี้เองเนี่ยทางครอบครัวเนี่ยติดต่อเพื่อจะขอไปรับศพโดยเฉพาะคุณพ่อบุญเลิศประเด็นคืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะถ้าเราไล่เลียงทีละ step เนี่ยคืออย่างที่บอกน้องมาฝึกงานที่ปทุมธานีแล้วน้องอยู่หอกับเพื่อนเอาช้าๆนะน้องหายไปตั้งแต่วันที่หนึ่งเพราะญาติพยายามโทรหาแต่ติดต่อไม่ได้สุดท้ายวันนี้ตัวเพื่อนเองก็ต้องถูกสอบเหมือนกันว่าเกิดอะไรการตายของน้องมันไม่จบเท่านี้ฮะถ้าไปเจอศพที่แม่น้ำอ่ะเข้าใจคิดอีกมุมหนึ่งคือน้องฆ่าตัวตายหรือไม่มันพิสูจน์ได้จากกล้องวงจรปิดดูทีละมุมเอาตั้งแต่น้องออกหอเลย
ครับกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้ได้ก็คือวันที่น้องจะหายตัวไปเนี่ยปรากฏว่าน้องเองวันที่หนึ่งนะฮะน้องมีการลักษณะคือเข้าใจว่าน่าจะมีการเรียกแท็กซี่แล้วเนี่ยฮะ อ่ะถ้าเป็นตัวนี้คือก่อนน้องจะหายห้าทุ่มห้าสิบสามนาทีน้องมีการเดินออกจากที่หอพักแล้วก็ไปกับเพื่อนเพื่อนก็คือชื่อว่าน้องฝ้ายเป็นรูเมทกันเนี่ยฮะออกไปร้านสะดวกซื้อก่อนก่อนที่น้องจะหายตัวไปเพียงไม่กี่นาทีเปิดภาพวงจรปิดตัวต่อมาเลยฮะจะเห็นว่าตอนเที่ยงคืนสิบสามนาทีตัวฝ้ายแล้วก็ณภัสสรก็คือน้องคนที่เสียชีวิตเดินกลับมาที่หอพักโดยจะเห็นว่าณภัสสรเดินนำมาก่อน
นี่ อื
หลังจากนั้นณภัสสรเนี่ยตามข้อมูลของเพื่อนเพื่อนบอกณภัสสรยังไม่ได้ขึ้นห้องเลยทันทีหลังจากไปร้านสะดวกซื้อนั่งเล่นอยู่ใต้หอพักก่อนแล้วฝ้ายก็เดินตามมาติดๆฮะหลังจากนั้นก็คือกล้องวงจรปิดตัวเดียวกันนี่แหละสองนาทีต่อมา
ม อ๋อนี่ไงฝ้ายมาแล้ว
ฝ้ายมาแล้วก็คือถือของและเป็นขนมเนี่ยฮะฝ้ายเดินขึ้นห้องพักหลังจากนั้นฝ้ายไม่เจอน้องณภัสสรอีกเลยภาพวงจรปิดตัวต่อมาก็คือจะเห็นว่าตัวของณภัสสรเองมีการนั่งอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของหอพักตัวเองช่วงเที่ยงคืนสิบหกนาทีฮะนี่เดี๋ยวเอาบาร์ลงก่อนก็ได้ฮะนี่จะเห็นเขานั่งอยู่แล้วเหมือนจะมีการกดโทรศัพท์มือถือแล้วดูมือถือเสร็จปุ๊บคล้ายๆว่าแท็กซี่เนี่ยบอกแล้วว่ามาถึงเขาก็เลยลุกแล้วก็เดินออกไปด้านหน้าหอพักฮะ
อืม อืม อ๋อ เพราะภาพสุดท้ายคือน้องขึ้นแท็กซี่
ใช่
แล้วหายไปก่อนจะมาเจอศพก็คือช่วงวันที่เก้าใช่ไหม
ใช่ฮะ
นี่ฮะ
นี่และภาพตัวต่อมาก็คือเป็นภาพสุดท้ายน้องมีการนั่งรถแท็กซี่ช่วงรอยต่อก็คือสามสิบเมษาต่อเข้าหนึ่งพฤษภาเนี่ยฮะแล้วขึ้นแท็กซี่คันสีส้มคันนี้ขึ้นไปหลังจากนั้นน้องหายตัวไปเลยแล้วครอบครัวติดต่อไม่ได้
อืม คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คำตอบมันจะอยู่ตรงนี้แหละฮะนี่คือภาพสุดท้ายเอากลับมาตรงนี้ เราเองเนี่ยวันนี้ตอนที่ไปเจอคุณพ่อตอนรับศพเนี่ยนะครับคุณพ่อเองก็อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นล่าสุดคุณผู้ชมครับเราได้ภาพนาทีสำคัญก็คือตรงจุดที่คาดว่าน้องจบชีวิตนะฮะขอดูวงจรปิดภาพตรงบริเวณสะพานใช่ไหม
ใช่ฮะเป็นพื้นที่ก็คือสะพานแถวๆสะพานพระรามสามฮะ จากภาพกล้องวงจรปิดก็คือมันมีร่างของคนตกลงมานี่เราหยุดภาพเอาไว้หลังจากนั้นน้องเองเนี่ยยังไม่ได้จมลงไปในน้ำทันทียังพยายามเหมือนลอยคออยู่แล้วร่างน้องก็หายตัวไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้ และนี่ฮะ คือน้ำมันเชี่ยวโอ้ตายแล้ว
ครับ
คุณผู้ชมนี่คือนาทีก่อนที่น้องจะจากไปนะครับเพราะฉะนั้นจากหลักฐานชิ้นนี้ตอนแรกเนี่ยบรรยากาศตอนรับศพที่คุณพ่อเดินทางไปถึงเนี่ยคุณพ่อสงสัยเนี่ยเหมือนน้องไหลไปตามน้ำ
ครับ
คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมเจ้าพระยากลางคืนนี่โคตรน่ากลัวเลยนะน้ำเนี่ยด้วยความเคารพตกไปเนี่ยโอกาสจะรอดเนี่ยคือยากมากแล้วคำถามคือ ถามว่า แล้วทำไมน้องโดดเองหรืออะไรยังไงคือจากการตรวจสอบของตำรวจไม่มีใครตามสะกดรอยไปนะฮะคือตอนนี้ต้องเรียกแท็กซี่กลับมาว่า จอดตรงไหนแล้วทำไมอยู่ๆน้องถึงไปอยู่กลางสะพานแล้วดิ่งลงมาวันนี้คุณพ่อ เห็นภาพทั้งหมดแล้วเราก็ถามคุณพ่อเนี่ยครับก็คือคุณพ่อบุญเลิศ ถามว่าติดใจไหมพ่อบอกว่าติดใจคือหากจะกระโดดฆ่าตัวตายพ่อขอดูวงจรปิด เพื่อทุกอย่างจะได้กระจ่างวันนี้เข้าใจว่าลูกอาจจะฆ่าตัวตายก็เป็นได้หรือลูกอาจจะมีการพลัดตกน้ำไหมเพราะมันไม่เห็นตอนบริเวณขอบสะพานนะฮะมันเห็นคือน้องล่วงแล้วแล้วก็ลอยคอก่อนจะจมหายไป ก็ถามว่าคุณพ่อจริงๆแล้วน้องเป็นคนยังไงคุณพ่อยอมรับครับว่าน้องเนี่ยเป็นคนเก็บตัวเงียบไม่ค่อยมักจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังและที่สำคัญน้องเองเนี่ยนะครับไม่มีแฟนด้วยทุกอย่างพ่อเองบอกว่าถ้าได้เห็นรายละเอียดบนสะพานพ่อถึงจะสิ้นข้อสงสัยฟังเสียงคุณพ่อเปิดใจหน่อยครับ
ก็อยากดูกล้องว่าโดนโดดลงจริงหรือเปล่าหรือใครมีคนผลักคนโยนลงไปหรือเปล่าก็อยากเห็นอย่างนั้นนะครับอยากจะดูกล้อง ว่า กระโดดลงเองถ้าถ้ากระโดดลงเองพ่อก็ไม่ติดใจอะไรครับ
ปกติลูกสาวเป็นคนนิสัยยังไงคุณพ่อ
นิสัยเงียบๆเก็บเงียบคนเดียวครับครั้งสุดท้ายก็ทักกับพี่สาวคนนั้นแหละครับ
ว่ายังไงฮะ
ทัก ทักพี่สาวว่าให้พี่สาว ให้สอนเวลากดเงินออกจากโทรศัพท์เล่นแอปนะครับโอนโอนโอนเงินออกจากโทรศัพท์โอนเงินโอนตังค์นี่แหละครับโอนออกโอนเข้า ยังไงยังไงแล้วก็
หมายถึงว่า หมายถึงว่าน้องให้พี่สาวสอนเหรอคะ
ครับให้พี่สาวสอนให้พี่สาวน้องยังสาวไม่รู้ว่าจะโอนออกยังไงโอนเข้ายังไงนะครับให้พี่สาวสอนก็พี่สาวสอนเสร็จก็เลิกคุยกันแล้วก็หายขาดไปตอนนั้นเลยครับก็ไม่มี
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เองเนี่ยพอคุณพ่อแกสงสัยเรื่องวงจรปิดคือช่องแปดเนี่ยก็เลยไปเปิดคลิปให้คุณพ่อดูเดี๋ยวมันจะมีนาทีที่พ่อเนี่ยนั่งอยู่ใต้หอด้วยนะฮะแล้วพ่อนั่งดูคลิปเนี่ยนะฮะทันทีที่คุณพ่อเนี่ยขอดูภาพเนี่ยฮะมันจะเป็นภาพเดียวกันเลยกับที่เมื่อกี้นี้ก็คือตอนที่น้องกำลังลอยคออยู่ในเจ้าพระยาเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นคุณพ่อเองทันทีที่เห็นภาพนี้คุณพ่อก็บอกว่าเอาแหละผมหายสงสัยแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวยังไงก็ตามแต่ทั้งหมดนี้เจ้าตัวเองก็คงจะต้องติดต่อรับศพลูกกลับบ้านที่จังหวัดอุดรธานีน่าสนใจคืออย่างนี้ครับชมฮะหลังจากคุณพ่อเห็นภาพแล้วคุณพ่อไม่ติดใจอะไรแล้วกลับมาตรงนี้ครับตัดภาพต่อไปที่จังหวัดอุดรธานีบรรยากาศการรับศพคือวันนี้คุณแม่เองเนี่ยร้องไห้แล้วก็เก็บเสื้อผ้าลูกเนี่ยฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
ยังหอมๆอยู่
แม่น้องน้ำตาลรักลูกนี่อยากบอกกับน้องน้ำตาล
บ่กลัวแม่ฮักอีหล่าหลาย ฮักลูกหลายบ่อยากให้ลูกไปฝึกงานลูกบ่ฟังความ
คุณผู้ชมครับวันนี้เองเนี่ยนะครับหลังจากคุณแม่เข้าไปเก็บเสื้อผ้าแล้วก็เนี่ยฮะหอมเสื้อผ้าของลูกเพราะศพน้องจะต้องกลับไปบ้านเกิดที่อุดรธานีเนี่ยนะครับประเด็นเนี่ยคุณผู้ชมครับมันไม่ใช่อยู่ตรงที่รับศพแล้วเสียใจเท่านั้นกลับมาตรงนี้ ประเด็นมันอยู่เรื่องที่ว่าแม่เพิ่งเปิดใจกับช่องแปดผู้สื่อข่าวเราตามไปที่อุดรหลังจากที่ตอนเช้าแม่เก็บเสื้อผ้าและรอจัดงานศพลูกประเด็นอยู่ที่ว่าเงินในบัญชีลูกหาย หนึ่งหมื่น ฮะวันนี้คุณแม่เปิดใจกับทางช่องแปดเลยนะครับบอกว่าเอาแหละน้องเนี่ยมาฝึกงานที่กรุงเทพอยู่ที่ปทุมธานีน้องไปเป็นเด็กเสิร์ฟปมใหม่ก็คือเงินในบัญชีหายไป หนึ่งหมื่น แม่ก็เลยสงสัยว่าเอาแหละถ้าเห็นภาพว่าน้องตกน้ำ ปมนี้เกี่ยวไหมเรื่องเงินในบัญชีหายไป หนึ่งหมื่น คือถามบอกคุณแม่คุณแม่คิดยังไงคุณแม่บอกว่าเอาจริงคือตัวเองพยายามติดต่อลูก ประมาณวันที่หนึ่งพฤษภานะครับคุณผู้ชมฮะแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยคือติดต่อไม่ได้เลยแต่ลูกก็ไม่เคยเล่าปัญหาให้ฟังเพิ่งมาทราบจากเพื่อนลูกหลังจากลูกเสียชีวิตว่าลูกเป็นเด็กเสิร์ฟเคยทำน้ำหกใส่ลูกค้าแล้วลูกค้าไม่พอใจเลยเรียกผู้จัดการร้านมาตำหนิแต่ก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะว่าตำหนิกันยังไงอันนี้คือปมที่หนึ่งปมที่สองก็คือแม่กำลังสงสัยว่าคือลูกจะคิดฆ่าตัวตายจริงๆเหรอเพราะปรากฏว่าเงินในบัญชีลูกหายหมดเลยหมื่นกว่าบาทแม่เลยอยากรู้ว่าใครถอนถ้าเป็นลูกเบิกถอนแม่เข้าใจได้แต่มีคนอื่นเบิกถอนไหมล่ะลองฟังเสียงคุณแม่เปิดใจหน่อยฮะ
เดือนไหนคะ
ตั้งแต่เดือนมีนาเมษายน
เมษายน
วันที่หนึ่ง
ค่ะอ๋อก็คือไปได้เดือนเดือนหนึ่งแล้ว
จ้า
อืมน้องไปฝึกงานที่ไหนยังไงคะแม่น้องได้แจ้งไหม
แจ้งไปฝึกงานปทุมที่คลองสาม
อืม
แล้วก็ย้ายมาคลองหนึ่ง
อืม เป็นการฝึกทำทำยังไงเกี่ยวกับอะไรคะแม่
ไปเสิร์ฟอาหารอยู่เทิงห้าง
อืม
ห้างอิหยังห้างบิ๊กซีบ่รึห้างหยังแม่ก็บ่รู้
สูง
เออแม่บ่รู้คือกัน
อืม ไปไปทำเป็นเสิร์ฟ เป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ชั้นสูงสูง
จ้า
อืม แล้วพอเดือนหนึ่งที่น้องไปอยู่เนี่ย น้องติดต่อหาเราทุกวันไหมคะแม่?
หาทุกวันเลย
อืม
โทรหาพี่สาวเขาอยู่ญี่ปุ่นไงทุกวัน
อืมอืม
พี่สาวก็เพิ่งเรียนอะไรนะเขา
คุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งวงจรปิดเอาหลังเงินน้องเนี่ยถูกถอนไปแต่อย่าไปปักปั๊มใครนะฮะเดี๋ยวไปเช็คได้จากบุ๊กแบงก์กับกล้องถ้าสมมุติมันมีการเบิกถอนมันก็จะรู้ว่าคือน้องอาจจะถอนผ่านมือถือตัวเองด้วยหรือไม่แต่เพื่อนที่เดินตามเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะก็คือเพื่อนก็คือฝ้ายถูกไหมฮะล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ยก็ได้มีการไปสอบถามบรรดาเพื่อนๆด้วยใช่ไหม
ใช่ฝ้ายก็คือเป็นรูมเมทที่มาฝึกงานด้วยกันแต่เจ้าตัวบอกว่าจริงๆไม่ได้สนิทกับน้องตาลเท่าไหร่ก็คือคนที่ เสียชีวิตนะฮะ
นภัสสรเนี่ยแหละ
ใช่นภัสสรนะตัวเองบอกเพิ่งรู้จักกันก็คือตอนมาฝึกงานนี่แหละหนึ่งเมษายนก็คือเข้ามาอยู่ด้วยกันที่หอพักแห่งนี้เท่าที่รู้จักเขาเขาเป็นเด็กร่าเริงสนุกสนานเราถามต่อบอกเขามีปมอะไรที่เครียดหรือเปล่าตัวของฝ้ายก็บอกตอนที่เขาอยู่ที่ห้องก็สีหน้าเขาปกตินะเวลาคุยโทรศัพท์ก็จะคุยกับแค่คนในครอบครัวส่วนไปที่ทำงานที่ทำงานหัวหน้างานก็จะสอนเท่านั้นไม่ได้ถึงขั้นดุด่าอะไรที่จะทำให้รู้สึกเครียดและตัวของนภัสสรก็ไม่เคยมาระบายอะไรให้ตัวเองฟังด้วย
อ่ะ คือประเด็นเนี่ยง่ายๆเลยตอนนี้ที่แม่กำลังบอกว่าลูกเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าโดนผู้จัดการตำหนิ
อืม
กำลังสงสัยอันที่หนึ่งแรงตำหนิทำให้ลูกฆ่าตัวตายหรือเปล่าหรือมีใครมาถอนเงินและทำให้ลูกเครียดแล้วลูกฆ่าตัวตายไหมเพื่อนกำลังบอกว่าถ้าเป็นผู้จัดการตำหนิมันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นแม่แต่เสียดายตอนไปคุยกับเพื่อนไม่ได้ถามเรื่องเงินหมื่นหนึ่งเพราะเงินหมื่นหนึ่งเนี่ยคือแม่เพิ่งพูดที่อุดร
ใช่ฮะแต่ว่าเขาบอกว่าในวันนี้ที่เห็นเนี่ยที่เดินไปร้านสะดวกซื้อวันนั้นจำได้ว่าฝ้ายพกเงินติดตัว สองพัน บาทฮะ
อ่ะลองฟังเสียงเพื่อนเปิดใจหน่อยฮะ
หนูก็หนูนึกว่าปกติค่ะหนูไม่พบความผิดปกติอะไรเลยก่อนที่เขาจะออกจากห้องหนูก็ถามอยู่ว่าเออไปไหน บอกว่าไปเซเว่นใช่ไหมเขาก็พยักหน้า
แค่นั้นเลย
ค่ะหนูก็เลยตามเขาไปก็พอไปเซเว่นเสร็จเขาก็ออกมาก่อนส่วนหนูก็ออกมาทีหลังแล้วขึ้นห้องอะค่ะ เขาก็นั่งอยู่อยู่ด้านล่างก็น่าจะประมาณห้าทุ่มอะค่ะ หนูมาทราบประมาณตอนตีสองตีสามค่ะเพราะว่าเพื่อนปกติจะเป็นคนนอนไวอะค่ะหนูโทรอยู่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงโต๊ะโทรรับ
ไม่ติดค่ะ โทรไม่ติดไม่อะไรเลยเออเพิ่งมารู้จักกันตอนที่จะมาฝึกงานเนี่ยแหละค่ะเพราะว่ามีคนแบบเออมาแนะนำเพราะว่าไปที่เดียวกันมีแค่เงินสดกับโทรศัพท์อะค่ะ
เงินสดเราเห็นเท่าไหร่
คุณผู้ชมครับอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้แต่ถ้าดูจากวงจรปิดที่ช่องแปดได้มาแล้วก็นาทีที่น้องอยู่ในน้ำเป็นนาทีสุดท้ายไม่น่าจะมีใครทำอะไรน้องยกเว้นอย่างเดียวเดี๋ยวต้องไปถามแท็กซี่นะฮะที่เอาตัวน้องไปส่งเพราะเอาจริงคือน้องไปตั้งวันที่หนึ่งแต่วันที่ตกคือวันที่
วันที่หนึ่งตอนห้าทุ่มคือน้องออกจากหอพักคือวันที่หนึ่งเที่ยงคืนสิบหกนาที
อืม
น้องเนี่ยหายไปเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือห้าทุ่มกว่าน้องปรากฏก็คือตกจากสะพานคุณผู้ชมฮะวันนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกกับเราว่ามีการไปเรียกสอบคนขับรถทั้งสองคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วคันแรกก็คือคันนี้สีส้มบอกมุ่งหน้าจากนี่ไปไปที่สะพานย่านพระรามสามก่อนเห็นบอกน้องลงจากรถแล้วมีการไปเดินวนเวียนวนเวียนอยู่แถวแถวสะพานก่อนฮะ
อื
พอเดินแถวสะพานสักสองสามรอบก็กลับขึ้นแท็กซี่คันนี้อีกรอบแล้วบอกว่าให้พาไปส่งพัทยาหน่อย
ม อื
คันนี้เขาบอกหลังจากส่งน้องที่พัทยาก็จบไป ต่อมาอีกหนึ่งคันก็คือคันที่สองถูกเรียกประมาณตีสองตีสามนี่แหละ แล้วให้รับจากพัทยาวนกลับมาที่สะพานืย่านพระรามสามหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอน้องอีกจนมาทราบข่าวว่าน้องหายไปแล้วก็เสียชีวิตฮะ
อ ม และศพก็คือเพิ่งพบ
ครับ
แสดงว่าน้องตายตั้งแต่คืนนั้นเลย
ครับ
นี่ครับ